สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Guztto studio นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่อง classic event ของ Roblox จะกลับมาหรือเปล่านะครับ คือวันนี้ผมก็จะเอา leak มาให้ดูนะ ซึ่งอาจจะจริงหรือปลอมก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ภาพหลาย ๆ ภาพจากช่อง Badfrom ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ภาพแรกจะมาจากเกมใน Roblox นะครับ แต่ผมยังจะไม่บอกชื่อนะ เขาบอก อันนี้คือโพสต์จาก Roblox นะครับ เขาบอกว่า 10 day until thing go classic mark your ประมาณนั้นนะครับ ก็เหมือนว่าอีก 5 วันสุดท้ายหรือว่าอย่างอื่นผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ในเกมนี้ก็ยังบอกว่า เหมือนว่าเหลืออีก 4 วันนะฮะ ต่อไปนะฮะจะเป็นเกมที่เหมือนว่าจะเป็นเขา confirm มาแล้วนะฮะ ว่ามันจะมีเกมอะไรมั่ง เกมแรกนะฮะ จะเป็น Bed War นะฮะ เกมที่ 2 คือ Restaurant Tycoon ภาค 2 นะฮะ เกมที่ 3 คือ Tower Defense Simulator เกมที่ 4 นะครับ ก็ Dragon Adventure นะครับ เกมที่ 5 คือ Livetopia นะฮะ เกมที่ 6 ก็คือ Arsenal เกมที่ 7 Gunfight Arena เกมที่ 8 Toilet Tower Defense เป็นเกมที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีเลยนะครับ เกมที่ 9 นะครับ Adopt Me เกมที่ 10 Driving Empire เกมที่ 11 Bee Swarm Simulator นะฮะ แล้วเกมต่อไป เกมที่ 12 เกมที่ 12 Emergency Response อะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออกนะฮะขอโทษ Liberty Country ต่อไป Drive to Empire Pool Assault และ Adati Trip นะครับ และเขาบอกมานะครับว่าเขา confirm นะฮะ แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่า confirm ถึงขนาดไหน ต่อไปจะเป็นจากทาง Roblox นะฮะ ก็คือเขาจะขายอยู่ที่ 19,000 Robux ทั้งคู่เลยนะฮะ อันแรกชื่อว่า Treasure Finder นะฮะ อันที่สอง Timeless Valkyrie นะฮะ ซึ่งใครที่รวยก็ไปจับจองกันได้นะ แต่มันอาจจะมีแบบ สิทธิพิเศษใน map event classic นะฮะ ก็ใครจะไปรู้นะฮะ ก็ใครอยากซื้อก็ซื้อ ใครไม่อยากซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าผมไม่ซื้ออยู่แล้วนะฮะ ต่อไป อันนี้จากช่อง Badfrom นะฮะ คือเหมือนว่าจะมีTwin Atlas มาช่วยด้วยนะฮะ ต่อไปเหมือนว่า เกมอันนี้คือเหมือนตัวเกมนะฮะ เนี่ยมาจาก Twin Atlas Event นะฮะ ต่อไปจะเป็นรูปเหมือนว่าจะเป็นที่แบบเก็บของนะฮะ แต่อันนี้มันมัวมากเลยนะครับ ต่อไป จะมีเหมือนจะมี ticket กับ มีเหมือนว่า ticket กลับมานะฮะ และอันสุดท้ายเหมือนว่าเป็นของจากอีเวนต์นะฮะ อันต่อไป ก็จะเป็นรูปเดิมนะฮะ แบบชัดกว่าเดิมนะฮะ ก็จะประมาณนี้ ต่อไปก็มี ticket กลับมาเหมือนเดิม แล้วก็อันนี้คือแบบภาพชัดๆนะฮะ คือเป็นมงกุฎเหมือนเป็นหลอดไฟกับดาวนะฮะ ไม่แน่ใจว่าอันนี้เคยมีอยู่ใน Roblox หรือเปล่านะ ต่อไปจะเป็นเกมเหมือนว่าHunt Event อะเหมือนว่าอาจจะใช้ map นี้นะฮะ เพราะว่า map นี้คือ map เป็นเกมแรกที่สร้างใน Roblox นะฮะ หรือเปล่า ต่อไปอันนี้จะเป็นคลิปจาก Roblox นะฮะ จะประมาณนี้ ท่านผู้ชมจะสังเกตนะฮะว่า จะสังเกตนะฮะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะฮะ ท่านผู้ชมจะสังเกตนะว่าแบบ อันนี้คืออีเวนต์อันเก่านะฮะ และอันนี้คืออีเวนต์อันใหม่นะฮะ มันจะคล้ายๆกันแต่เหมือนมันจะดูคลาสสิกกว่าประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปนะฮะ ก็จะเป็น รูปสุดท้ายแล้วนะที่ผมเอามานะครับ ก็คือเหมือนว่า อันนี้จะเป็น รูปของไอเทมในเกมนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจริงไหม จะมีอันแรกเหมือนเป็นถังแต่เป็นลาวา แล้วก็เหมือนมี Valkyrie นะ อันที่สอง จะเป็นหมวกสีขาวนะครับผมจำชื่อไม่ได้ แต่จำได้ว่าตอนนี้มันยังมีอยู่ ต่อไปจะเป็น สร้อย 2007 นะฮะ ต่อไปจะเป็น noob แบบรีโทร 40 นะฮะ แล้วก็จะมี Event Hub Item นะฮะ ก็ประมาณนี้ ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะฮะ ก็มีแค่นี้นะ แล้วก็ อาจจะมี part 2ต่อเกี่ยวกับเรื่องอื่นหรือเรื่องนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ไปละ bye